เมื่อเข้าใจแนววิธีปฏิบัติที่เรากำลังจะพูดแล้ว ต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ เนื้อหา ทีนี้ในการที่จะพูดถึงเนื้อหาอาตมาก็อยากจะพูดถึงตัว ลำดับการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก่อน หลักปฏิบัติในอานาปานสติสูตรอันนี้ ก็ เรามักจะรู้จักกัน ในแง่ว่าเป็น อานาปานสติสิบหกขั้น เพราะว่าที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในพระสูตรนี้เมื่อเรานับดูแล้ว ในลำดับการปฏิบัตินั้นก็จะมีสิบหก ตอนหรือสิบหกขั้นอย่างที่ว่า ก็เลยเรียกกันว่าอานาปานสติสิบหกขั้น ในอรรถกถาท่านเรียกว่าอานาปานสติมีวัตถุสิบหก ทีนี้ก็ขอเข้าสู่ ความสรุปของอานาปานสติสูตรให้เห็นลำดับสิบหกขั้นนี้ว่าเป็นอย่างไร และหลังจากนั้นเราจึงจะค่อยมาทำความเข้าใจ ทีนี้ก็ฟังดูก่อน พระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นมาบอกว่าภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ เจริญอย่างไร ทำให้มากอย่างไรจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก และพระองค์ก็ตรัสตอบ ซึ่งก็มีความว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี โคนไม้ก็ดีเรือนว่างก็ดีแล้วก็นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หมายความว่าเอาสติมุ่งต่อกรรมฐานคือการกำหนดลมหายใจนั้น แล้วต่อจากนั้นก็เริ่ม เจริญกรรมฐาน โดยมีสติหายใจเข้าและมีสติหายใจออกอันนี้คือตอนเริ่มต้น เอาใจความง่ายๆก็คือ หาที่เหมาะที่สงัด ที่เป็นสัปปายะแก่การเจริญภาวนา แล้วก็ เจริญอานาปานสตินี่เหมาะกับการที่ว่าอยู่ในอิริยาบถที่ให้ เป็นสัปปายะด้วยคือการนั่งสมาธิ ก็ไปนั่งสมาธิ และเสร็จแล้วก็เริ่มปฏิบัติโดย หายใจเข้าออกยังมีสติหรือใช้สติกำหนดลมหายใจนี่เป็นจุดตั้งต้นทีนี้ต่อไปนี้เราก็เข้าสู่ขั้นทั้งสิบหก ขั้นทั้งสิบหกนั้นก็จะจำแนกจัดกลุ่มได้เป็นสี่กลุ่มด้วยกัน เป็นสี่กลุ่มนั้นก็ได้แก่การปฏิบัติที่เข้ากับสติปัฏฐานสี่แต่ละอย่างนั่นเอง คือ เริ่มแต่กายานุปัสสนาเป็นต้นไป หมายความว่ากายานุปัสสนาก็มีสี่ขั้น เวทนานุปัสสนาก็มีสี่ขั้น จิตตานุปัสสนาก็สี่ขั้นแล้วก็ธรรมานุปัสสนาก็สี่ขั้นเท่ากันหมดก็จำง่าย ก็เท่ากับว่า มีทั้งสิบหก ก็แบ่งเป็นสี่กลุ่ม หรือสี่ตอนแล้วก็ตอนละสี่ขั้น ตามสติปัฏฐานทั้งสี่นั้นอันนี้จำง่ายมาก ก็เริ่มด้วยหมวดสี่ที่หนึ่ง คือกายานุปัสสนา ข้อหนึ่งก็คือ หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว อันนี้สองก็หายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น นี่หมดไปสองแล้วทีนี้ต่อไปขั้นที่สาม ศึกษาว่า จักรู้ทั่วกายทั้งหมดหายใจเข้า ศึกษาว่า จักรู้ ทั่วกายทั้งหมดหายใจออก ขอให้สังเกตไปด้วยตอนนี้เริ่มมีคำว่าศึกษาว่าไม่ใช่มีแค่รู้ชัดว่า ต่อไปสี่ ศึกษาว่าจักผ่อนระงับกายสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักผ่อนระงับกายสังขารหายใจออก นี่ครบแล้วสี่ขั้น ของหมวดที่หนึ่งได้แก่กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี้ต่อไปก็ ไปสู่หมวดที่สอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งมีสี่ขั้นเช่นเดียวกัน ให้สังเกตเมื่อกี้แล้วว่าตอนนี้ได้มีคำว่าศึกษาว่าเข้ามา และคำว่าศึกษาว่านี้จะมีตลอดไปหมดในวิธีปฏิบัติของอานาปานสตินี้ หมวดสี่ที่สองนี้ก็เริ่มที่ข้อห้าว่าศึกษาว่า จักรู้ชัดปีติหายใจเข้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดปีติหายใจออก แล้วก็ไปขั้นที่หก ศึกษาว่า จักรู้ชัดสุขหายใจเข้า จักรู้ชัดศึกษาว่าจักรู้ชัดสุขหายใจออก ต่อไปก็ขั้นที่เจ็ด ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตตสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตตสังขารหายใจออก มีให้สังเกตคำว่าจิตสังขารเมื่อกี้ในหมวดกายานุปัสสนามีคำว่ากายสังขาร ในหมวดเวทนานุปัสสนามีคำว่าจิตสังขาร ต่อไปก็ ขั้นที่แปด ศึกษาว่า จักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจออก จบหมวดที่สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต่อไปก็ขึ้นสู่หมวดที่สาม คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งมีสี่ขั้นเช่นเดียวกันเริ่มด้วย ขั้นที่เก้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตหายใจเข้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตหายใจออก และขั้นที่สิบ ศึกษาว่าจักทำจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ศึกษาว่าจักทำจิตให้บันเทิงหายใจออก ขั้นที่สิบเอ็ด ศึกษาว่า จักตั้งจิตมั่นหายใจเข้า ศึกษาว่าจักตั้งจิตมั่นหายใจออก และขั้นสิบสอง ศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจเข้า ศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจออก ก็จบ หมวด จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานคือจบหมวดที่สาม ก็หมดไปสิบสองข้อ หรือสิบสองขั้น ให้สังเกตว่าในขั้นต่างๆเหล่านี้ ฟังดูแล้วจะมีลักษณะเป็นการบังคับ ให้จิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือลักษณะการที่ว่าศึกษาว่าหรือฝึก หรือหัดทำให้เป็นอย่างนั้น ต่อไปก็สี่หมวดสุดท้าย คือหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอีกสี่ขั้น เริ่มด้วยขั้นที่สิบสาม ศึกษาว่า จะ ตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้า ศึกษาว่าจะตามเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก ขั้นที่สิบสี่ ศึกษาว่าจะตามเห็นความคลายออก หายใจเข้าศึกษาว่าจะตามเห็นความคลายออกหายใจออก ต่อไปขั้นที่สิบห้าศึกษาว่า จะตามเห็นความดับไปหายใจเข้าจะตามเห็นความศึกษาว่าจะตามเห็นความดับไปหายใจออก แล้วก็ขั้นที่สิบหก ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายหรือเป็นขั้นที่สี่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือศึกษาว่า จะตามเห็นความสลัดคืนได้หายใจเข้า ศึกษาว่าจะตามเห็นความสลัดคืนได้หายใจออก ก็แปลว่าครบ วิธีปฏิบัติอานาปานสติสิบหกขั้นซึ่ง นำเข้าสู่ วิปัสสนาตามหลักสติปัฏฐานจนกระทั่งครบ ถึงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็มีข้อความต่ออีกด้วยเมื่อปฏิบัติครบสิบหกขั้นแล้วก็จะมีพุทธพจน์ตรัสต่อไปว่า อานาปานสติที่บำเพ็ญอย่างนี้ ย่อมทำสติปัฏฐานให้บริบูรณ์ก็นี่ก็คือที่กล่าวมาเนี่ย เป็นอานาปานสติที่บำเพ็ญแบบนี้ด้วยวิธีปฏิบัติอย่างนี้ก็ทำสติปัฏฐานให้บริบูรณ์ แล้วก็ตรัสต่อไปอีกว่า สติปัฏฐานสี่ที่บำเพ็ญอย่างนี้ย่อมทำโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ พอสติปัฏฐานนี้บริบูรณ์แล้วก็ทำโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ และสุดท้ายก็ตรัสอีกว่าโพชฌงค์เจ็ด ที่บำเพ็ญอย่างนี้ ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ก็แปลว่าจบ พอถึงวิชาวิมุตติก็คือว่าบรรลุจุดหมาย เป็นมรรคผลนิพพาน นี่ก็คือ บทสรุปของหลักปฏิบัติในอานาปานสติสูตรที่ใช้ อานาปานสติหรือการกำหนดลมหายใจมาโยงเข้าสู่สติปัฏฐานครบทั้งสี่ ตามที่ทรงแสดงไว้ ในอานาปานสติสูตร